3 2 1 action เมื่อถึงเวลาต้องมา service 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 นู่นไอ้มิตรนูนั่งทำหม้อลมอยู่ อันนั้นก็เรื่องของมิตรนูไปณชั่วโมงนี้ก็ มิตรนูก็ดูแลเรื่องเครื่องถอดไปเต็ม max ส่วนผมก็เลือก ไม่ได้เลือกหรอกกูเลือกไม่ได้ชีวิตกูทำอย่างเดียว ถามอยากจะเลือกไหมชีวิตอ่ะมันต้องอยากจะเลือกทั้งนั้นอ่ะทุกคนถ้าเลือกได้เลือกหมดแหละใช่ไหมชีวิตเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้โปรเจกต์ชีวิตตัวเองแต่ชีวิตกูเลือกไม่ได้ไง พอชีวิตกูเลือกไม่ได้มันก็ต้องอยู่อย่างนี้ เชี่ยด้วยมาซ่อมเครื่องเดี๋ยวแบ็คหน้ากล้องก่อน <coughs> มาซ่อมเครื่องถ่วงซ่อมเครื่องถ่วงซึ่งอยู่ ถ้ากูพูดว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนเจ้าของร้านเขาก็โกรธอีกแต่ถ้าเป็นยุคเมื่อก่อนโอ้โหกันดารเลยตรงเนี้ย ไกลมากอยู่ในป่าในเขา ก็ ทำเท่าที่จะทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ ยกเครื่องถ่วงตัวนี้กลับ ตอนนี้ก็อาศัย ดิ้นเลยครับอุปกรณ์ก็ เวลาวิ่งซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มีมากระเป๋าเดียวแต่บางอย่างมันข้ามยี่ห้อ ข้ามยี่ห้อข้ามรุ่น อย่างเนี้ยเอา ให้ดูกันเลย เป็นคลิปให้เจ้าของเครื่องเขาไว้ดูย้อนหลังด้วย เนี่ยกูใช้ฝา M100 กูโฆษณาเขาอีก ใช้ฝาเครื่องดื่มชูกำลัง ก็ของที่พี่ซื้อพี่เขาซื้อมาให้กินเมื่อกี้ มี ฝาเครื่องดื่มชูกำลัง เอามาใช้แทนอุปกรณ์ print board ลายบอร์ดเพราะอย่างน้อยๆก็มันก็คืออลูมิเนียมอะ ใช่ไหมล่ะอลูมิเนียมนำกระแสความต้านทาน ก็ มีอยู่ในระดับหนึ่งถือว่าเป็นเกรดดีอะอลูมิเนียมแค่มันเป็นฝานี่ ฝาลิโพวิตันดีค่าโฆษณาต้องเข้าแล้วนะเฮียเนี่ย ลิโพวิตันดีเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์ก็ ไอ้พวกซ็อกเก็ตมันก็ไม่มีมันละลายไปมันไหม้ไปก็ตัดทิ้งแม่งมันแล้วก็โยงตรง โยงตรงประเด็นคือสายแพขาด สายแพที่เป็นผงคาร์บอนเป็นคาร์บอนตัวนี้เลิกคิดครับที่จะบัดกรีบัดกรีไม่ได้โดนความร้อนนิดนึงละลายลามเลยปุ๊บปุ๊บก็ต้องดิ้น ฝาลิโพวิตันดี วิตันดีก็ดีจริงๆเลยนะฝาลิโพวิตันดีก็จบไปตามเคส เอาละก็ให้ดูก่อนว่าเดี๋ยววันหนึ่ง เจ้าของเครื่องเกิดเปิดเครื่องมาดูแล้วด่ากูตามหลังเอ้ยใช้อะไรทำไอ้นั่งกาวสองหน้าสายไฟ ก็ธรรมดาธรรมดาแถมแม่งอุบาทจังใช้ฝาลิโพกูดิ้นตามหน้างาน เพราะจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆนะถ้าสายแพขาดนะผมบอกเลย game over ครับนี่ ต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ด เปลี่ยนทั้งปุ่มกดเนี่ยปุ่มกดพวกนี้มันเป็นปุ่มกด สายแพคาร์บอนเป็นเหมือนฟิล์มบางๆนี่ดิ้นวิชามารล้วนๆตามนั้นเลยครับเดี๋ยว ประกอบเครื่องกันแล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะใช้ได้ไหมแต่มั่นใจอะยังไงก็ใช้ได้ 1,000,000% เพราะว่ากูทำบ่อย ก็ให้กูทำยังไงอะวิ่งมาไกลอะ ขึ้นเขามา7 ลูก ลุยข้ามคลองมาอีกกว่าจะถึงร้านเขา มันก็ต้องจบให้ได้ละถ้ายกเครื่องกลับไปเอาไปซ่อมที่ร้านมันจบแน่ๆจบสวยด้วย แต่วิ่งกลับมาอีกตอนวิ่งกลับมานี่แหละเดือดร้อนเอาเครื่องมาส่งนี่แหละ ในค่าน้ำมันรถค่าเดินทางค่านู่นค่านี่ ค่าแรงสารพัดเพราะวิ่งรถเนี่ยอย่างน้อยก็ไกลอยู่นะ600 โลนะ ก็ต้องดิ้นให้จบ ดิ้นให้จบแต่ถึงจะเป็นงานวัสดุพื้นบ้านนะครับ กูบอกเลยกูก็รับประกันเอาดิตามนั้นนะ ก็มั่นใจอะว่าใช้วิธีนี้มาบ่อยอะจะให้กูวิ่งกลับลงเขาลงดอยเข้าเมืองเข้ากรุงเทพเอาอะไรมันก็ใช่เรื่อง เดี๋ยวมันจะบานปลายลูกค้า3 2 1 action อีกรอบ ตอนที่แจ้งไปปุ่มใช้ไม่ได้เลยใช่ไหม สายแพขาด สายแพขาดผมใช้ ฝาลิโพซ่อมเอานะมีฝาลิโพ ดีกว่าซื้อแผ่นบอร์ดใหม่พี่ซื้อแผ่นบอร์ดใหม่มันหลายพัน 3,000 กว่าบาท ชุดบอร์ดบนเสีย แพขาดก็ใช้วัสดุเท่าที่มี จริงๆฝาลิโพก็ไม่ใช่กิ๊กก๊อกนะ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียม แค่มันเป็นขวดน้ำอัดลมขวดละ12 บาทแค่นั้นเองแต่จริงๆวัสดุเป็นอลูมิเนียมได้แล้วนะ โอเคอันนี้ไฟกระพริบเพราะคอมพิวเตอร์ ขึ้นลงได้ปกติ จบส่วนตัวพลาสติกที่แตก ถอดออกเลยไม่ต้องใช้จบ มันไม่มีประโยชน์อะไร มันแค่เอาไว้ ดันให้ตัวนี้ออกมามันเหมือนกันพอเราคลายตัวเกลียวเนี่ยมันก็หลายคนนะครับที่พลาสติกแตก พลาสติกตัวกั้นนะครับไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยพลาสติกตัวนี้แตกข้างในมันเป็นสปริง เป็นสปริง แค่นี้เอามันออกถ้าพลาสติกมันแตกไม่ต้องไปหาซื้อเพราะมันไม่มีขายแต่สปริงเนี่ย พี่ละอย่าให้หายเด้อ เวลาเราเจอล้อ VIP ล้อที่มีฝาครอบอ่ะ มันต้องใช้สปริงแล้วก็เอาตุ้ม ใส่จากด้านหลัง มันจะได้ไม่ติดน็อตไง นะสปริงอย่าให้หายพลาสติกตัวนี้ไม่ต้องใช้จบ สรุป เครื่องกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วปุ่มกดนะครับโอเค3 2 1 คัดจบปิ้ง เกือบจะหลงขึ้นเขาข้ามไปฟากพม่าแล้วเนี่ยมาทางนี้ถ้าไม่มี GPS นี่หลง ข้ามไปพม่าเลย